สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพามาสักการะ งานสมโภชหลวงพ่อพุทธชินราชครับ และพามาขึ้นพระปรางสักการะ พระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งนึงนะครับพี่น้อง นี่ที่เราเห็นคือสะพานพระนเรศวร มหาราชนะครับพี่น้อง อันนี้วัด วัดใหญ่หรือวัดใหญ่เราครับพี่น้อง อันนั้นที่สูงสูงคือพระปรางยอดพระปรางครับพี่น้องยอดพระปราง นี่เราพาเรามา ถึงโบสถ์หลวงพ่อพระวิหารครับ หรือวิหารหลวงพ่อพุทธชินราช มีประชาชนมากราบไหว้กันเยอะแยะมากมายครับ
ขอเว้นสองที่ โทษนะอย่าปิงพา
เดี๋ยวเรา พาไปชมพระวิหารหลวงพ่อพุทธชินราช ซึ่งมีองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชอยู่ในพระวิหารนะครับพี่น้อง ไปชมกันครับพี่น้อง ว่าสวยงามขนาดไหน พอดี ที่วัดมีการสวดมนต์เย็นครับ พี่น้องมี ประชาชนมาร่วมสวดมนต์ในโบสถ์หลวงพ่อพระวิหารนะครับพี่น้อง สาธุสาธุครับพี่น้องไปชมหลวงพ่อพระพุทธชินราชว่าสวยงามขนาดไหนนะครับพี่น้อง อันนี้คือยอดพระปรางครับ เป็นทองเหลืองอร่ามทั้งยอดพระปรางนะครับพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆวัดครับ ร่มรื่นด้วย แมกไม้ครับ แมกไม้อย่างสวยงามครับ อันนี้ก็พระอัฏฐารสนะครับพี่น้องที่องค์ใหญ่ๆนะครับ ข้างหลังจะมียอดพระปรางครับที่สูง สูงสูงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับ หนึ่งปี จะเปิดให้เข้าไปสักการะพระบรมสารีริก อันนี้คือยอดพระปรางครับพี่น้องมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างในครับ หนึ่งปีจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปสักการะ หนึ่งครั้ง